สวัสดีครับผมชายพลนะครับวันนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับเดือนมกราคมครับคลิปแรกนี้นะครับเป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ สีเทานั่นเองครับซึ่งเป็นสีที่หายากมากครับนะผมได้ทำการตกแต่งใหม่นะครับก็คือเป็นการใส่ชุด wide body เข้าไปนะครับเพื่อให้ตัว body ของตัวตัวรถเนี่ยครับขยายกว้างขึ้นนะครับดูแบบ บึกบึนมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็แต่งด้วยเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นรูปฟอร์ดขนาดใหญ่นั่นเองครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวไฟที่เป็นตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดเป็นตัวใหม่มาให้ดูนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวใส่เสริมตัว ไฟมัสแตงนั่นเองครับเดี๋ยวมาชมดูกันครับนี่ครับโฉมตัวนี้เลยก็คือตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max สีเทานั่นเองครับ ถ้ารถเดิมๆนะครับมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็คือที่เราเห็นก็คือเป็นตัวชุดตกแต่งนะครับซึ่งตัวชุดตกแต่ง wide body ตัวนี้ครับสังเกตง่ายๆเลยครับตัวกระจังหน้าที่จะมีค่อนข้างจะขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวอักษรของตัว เอฟ โอ อาร์ ดี หรือ Ford นะครับก็จะมีการลงสีใหม่นะครับก็คือจะเป็นการลงสีติดกับตัวกระจังไปเลยครับนะครับสิ่งที่ เป็นเป็นตัวแบบสวยงามหรือว่าเป็นตัวตกแต่งตัวใหม่เข้ามาครับก็คือเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดยาวครับสามช่องนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเป็นไฟ ไฟหิ่งห้อยเม็ดเล็กสีส้มใช่ไหมครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับก็คือเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เลยครับ เวลาลูกค้าขับกลางคืนนะครับมันจะสามารถให้ความสว่างที่จ้ามากกว่าเดิมนะครับและมองเห็นได้ชัดไกลชัดเจนและไกลขึ้นนะครับ มาด้านหน้าสังเกตนะครับด้านหน้าครับตัวไฟหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือ ผมได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือตัวเป็นเขาเรียกว่าไฟหน้ามัสแตงนั่นเองครับก็จะมีเรื่องของครีบฉลามสามครีบนะครับแล้วก็ไฟ รอบรอบวงแหวนด้วยนะคือคือเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับเพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ สิ่งที่แตกต่างที่ได้เกริ่นไปแล้วก็คือตัวชุดแต่ง wide body นะครับสังเกตตัวนี้ครับ ตัวแก้มด้านข้างนะครับจะมีการโป่งออกมาการยื่นออกมาครับรับกับโป่งด้านหลังนะครับทำให้ตัว body รถเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบถึก บึกบึนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนเรื่องของสติกเกอร์นะครับตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก็จะเป็นตัวเอกลักษณ์อยู่แล้วครับก็คือจะเป็นตัวสติกเกอร์คาด สองเส้นไปถึงด้านหลังเลยนะครับ อ่าส่วนตัว ตัวยางนะครับผมก็ยังเป็นยึดเป็นตัวยางตัวเดิมนะครับซึ่งยางตัวเดิมนะที่มาก็คือเป็นตัว บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นยาง all terrain นะครับที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางปกตินะครับทางขรุขระทางเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโคลนนะครับยางตัวนี้ ถือว่าครบครับไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ในเรื่องของบันไดข้างบันไดข้างยังคงเดิมนะครับก็คือเป็นบันไดข้างของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ที่มาจากโรงงานนะครับซึ่งตัวตัวหยับด้านขึ้นตัวหยับขึ้นนะครับจะเป็นการพ่นทรายนะครับเพื่อเพิ่ม ความกระชับนะครับแล้วก็ป้องกันการลื่นนะครับเวลาลูกค้าไปออฟโรดหรือว่าเกิดฝนตกหรือเกิดการแบบติดดินโคลนนะครับป้องกันการลื่นได้อย่างดีนะครับ ส่วนตัวด้านท้ายนะครับ อย่างที่อย่างที่ได้แจ้งครับตัวนี้เป็นชุด วายบอดี้ นะครับก็จะมีโป่งด้านข้างเนี่ยเสริมเข้ามานะครับสังเกตว่าตัวนี้เขาจะตั้งแต่ ตัว ตรงกลางกระบะเนี่ยครับจะไล่ยาวขึ้นมาเลยครับ จะเป็นขอบโค้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นสีที่ว่าสวยมากครับเพราะว่ามันเป็นสีเทานะครับตัวนี้ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยผมได้การปรับเปลี่ยนนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองครับแล้วก็เป็นรูปคล้ายตัว C นะครับเป็นตัวรมดำนะครับรมดำก็คือออกเป็นโทนดำๆนิดนึงครับเวลาเบรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟตัว แอล อี ดี นะครับเวลาเบรกนะครับมันก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เพิ่มความสว่างและชัดเจนมากขึ้นนะครับ สังเกตตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นกาบฝาท้ายที่เป็นตัวปั๊มเป็นของตัว Ford เองนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเพิ่มเราได้การปิดทับลงไปนะครับเพื่อเพิ่มให้มันท้ายรถมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็สังเกตนะครับตัวบันไดข้างเปลี่ยนไปนะครับบันไดข้างตัวนี้ครับเปลี่ยนจากบันไดเดิมนะครับเป็นชุดอ่าเป็นบันไดเหล็กของ Hamer นั่นครับ แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของห่วงลากจูงสีแดงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟที่ส่องสว่างตัวกรอบป้ายทะเบียนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเพิ่มจุดลากจูงลากลากจูงได้นะครับเวลาไปลากจูงลากเรือหรือว่าเอาไปต่อพ่วงได้เลยนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับที่ใส่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวฝาท้ายไฟฟ้า หรือว่าตัวฝาปิดท้าย roller lid นั่นเองครับตัวนี้จะเป็นของ Hamer นะครับที่สำคัญตัวนี้ลูกค้าอาจจะเอะใจว่าเอ๊ะมันต้องเปิดยังไงมันต้องใช้เปิดมือไหมนะครับตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทตัวนี้ครับ นะครับฝาท้ายตัวนี้เราจะมีรีโมทให้นะครับจะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านในด้วยนะครับเวลาเปิดก็ง่ายเลยครับเปิด นะครับ ถามว่าเปิดช่วงนี้แล้วอยากจะหยุดได้ไหมก็กดอีกครั้งครับหยุด เราสามารถ ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้นะครับเปิดสุดเลยลองดูครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้กับตัว Ranger ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวไฟไฟส่องสว่างตัวนี้ครับเข้ามา กรณีที่ลูกค้าแบบขับรถไปกลางคืนแล้วเอ๊ะอยากจะมาลงดูสัมภาระหรือว่าอยากจะเอาของจากกระบะท้ายแล้วมองไม่เห็นใช่ไหมครับเราก็เปิดไฟได้เลยครับจะมีไฟส่องสว่าง สามารถปรับระดับได้ครับกดวนไปเรื่อยเลยนะครับ อ่า แล้วก็ปิดนะครับมีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับตัวนี้จะเป็นฝาท้าย roller lid นั่นเองครับปิดก็ปิดได้ง่ายเลย อ่าปิด ครับครับนี่คือรีวิวแรกของตัว Ford Ranger นะครับในปีนี้ก็คือเป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ครับหากลูกค้าสนใจตัวแคมเปญ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับว่าจะเป็น Ford เอฟ โฟร์ Max นะครับเป็นชุดแต่ง Ford Everest หรือว่ารุ่นไหนของ Ford นะครับติดต่อสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สาม ครับผมชายพลครับแล้วก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับของปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ